มาออกแล้ว ขณะนี้เพชรชัยวงศ์เป็นตัวนำคู่กับหยกนำชัย ไปสี่หยกนำชัยผ่านเข้ามาเป็นตัวนำเพชรชัยวงศ์เป็นตัวที่สองทศกัณฐ์ที่สาม ถัดไปเป็นคำสัญญา ที่โค้งไปสามขณะนี้ ทศกัณฐ์ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำหยกนำชัยเป็นตัวที่สองเพชรชัยวงศ์ที่สามถัดไปเฟรชีสตรอม เมืองพรหม ที่โค้งไปสีบอกทางตรงขณะนี้ ทศกัณฐ์ยังเป็นตัวนำหยกนำชัยเป็นตัวที่สองเพชรชัยวงศ์ที่สาม ถัดไปเป็นพรีมาดอนน่าขณะนี้ ทศกัณฐ์เป็นตัวนำขณะนี้ทศกัณฐ์เป็นตัวนำพรีมาดอนน่าเป็นตัวที่สองเพชรชัยวงศ์ที่สามยกนำชัยที่สี่
จ็อกกี้วัชรพงศ์ จ็อกกี้พาโชค จ็อกกี้พาโชคผู้ขี่ม้าหมายเลข1ยกนำชัยในเที่ยวที่3พาโชคชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วขึ้นพบกรรมการด้วยครับ จ็อกกี้พาโชคผู้ขี่ม้าหมายเลข1ยกนำชัยในเที่ยวที่3พาโชคชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วขึ้นพบกรรมการด้วยครับ
ผลการแข่งในเที่ยวที่3ทศกัณฐ์หมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง 0.59.40 วินาที1 นาที 0.45 วินาที เพชรชัยวงศ์หมายเลข1กชนะที่3เวลาวิ่ง1 นาที 0.80 วินาที เมืองพรหมหมายเลข2ชนะที่4เวลาวิ่ง1 นาที 1.20 วินาที ทศกัณฐ์หมายเลข3ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง 0.59.40 วินาที พรีมาดอนน่าหมายเลข4กชนะที่ 2 เวลาวิ่ง 1 นาที 0.45 วินาที เพชรชัยวงศ์หมายเลข1กชนะที่ 3 เวลาวิ่ง 1 นาที 0.80 วินาที เมืองพรหมหมายเลข2ชนะที่ 4 เวลาวิ่ง 1 นาที 1.20 วินาทีครับ